สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระเครื่องของจังหวัดระนองนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเหรียญรุ่นแรกนะครับ พระครูอุปถัมภ์นะครับ บุรีกรนะครับ วัดจันทารามนะครับ จังหวัดระนองนะครับ ปี 2507 นะครับ องค์ที่เห็นเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนท่านพระครูอุปถัมภ์บุรีกรครึ่งองค์นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันดวงแบบนี้นะครับ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของท่านพระครูนะครับ แกะได้มีความคมชัดเลยนะครับ นี่มีเม็ดตานะครับ เห็นเม็ดตาชัดเจนนะครับ นี่เห็นลายผมนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ชัดเจนมากนะครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อทรงอาร์มนะครับ เป็นเหรียญทรงอาร์ม ผิวพรรณนะครับ เรียบตึงนะครับ เม็ดไข่ปลาคมชัดนะครับ นี่ เม็ดไข่ปลาข้างๆเหรียญนี่กลมคมชัดเลยนะครับ นี่ริ้วจีวรนะครับ นี่ผ้าสังฆติก็จะปรากฏเป็นเส้นเล็กๆ ซ่อนอยู่ทั่วพื้นผ้าทั่วผิวพื้นผ้าเลยนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าพระครูอุปถัมภ์นะครับ บุรีกรนะครับ นี่วัดจันทารามนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นยันดวงลักษณะนี้นะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ เขียนว่าที่ระลึกในงานทำบุญ ฉลองอายุนะครับ นี่ ครบ5รอบนะครับ 25 ตคนะครับ 07 นะครับ พื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยจะปลดเส้นสายฝนซ่อนอยู่เป็นเส้น วิ่งแนวดิ่งทั่วทั้งเหรียญเลยนะครับ นี่ตรงนี้เห็นเป็นเส้นสายฝนชัดเจนนะครับ เส้นใหญ่2เส้นนี้นะครับ นี่ พื้นหลังนี่คลาสสิกมากนะครับ มีเส้นสายฝนวิ่งอยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ตรงนี้มีลักษณะคล้ายรอยตะไบนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่ นี่นะครับตรงกลางเหรียญดวงนะครับ นี่หูเหรียญนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ ธรรมชาตินะครับ นี่ส่วนขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ปั๊มค่อนข้างสุดนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับขอบข้าง นี่นะครับรอยปั๊มชัดเจนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็ปั๊มค่อนข้างสุดนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่พศลึกนะครับพศ 2507 นะครับ แต่ราคาเล่นหายังไม่แพงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับจังหวัดระนองนะครับ มาแนะนำกันอีกนะครับรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่สามารถส่งพระเครื่องมา ให้ผมพิจารณาได้นะครับจะตอบกลับเฉพาะที่ผมสนใจนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ